สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อะกีดะฮ์
โดย อาจารย์หะดีษ บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติ ความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องทุกท่านนะครับ พี่น้องครับอัลฮัมดุลิลลาห์ขอชุกรต่อพระองค์นะครับที่พระองค์นั้นได้ทรงทำให้เรานั้นได้มาพบเจอกันนะครับภายใต้สื่อหนึ่งนะครับที่เรียกว่า วิทยุเสียงอิสลาม ดังนั้นครับพี่น้อง เมื่อสิ่งดังกล่าวนะครับเมื่อองค์กรดังกล่าวนี้ ก่อให้เกิดประโยชน์นะครับกับสังคมนะครับเป็นองค์กรที่ เรียกได้ว่าจรรโลงสังคมนะครับเป็นองค์กรที่ทำให้นะครับพวกเราเองนะครับรวมถึงนะครับลูกๆหลานๆของพวกเรานั้น ได้ทำการรับรู้ในเรื่องราวของศาสนาแม้กระทั่งนะครับพี่น้องนั้นอยู่ในบ้านก็ตาม ดังนั้นครับพี่น้องอยากที่จะให้พี่น้องนะครับได้ร่วมกันสนับสนุนได้ร่วมกันช่วยเหลือนะครับวิทยุเสียงอิสลามนะครับซึ่งเป็นองค์กรหนึ่งนะครับที่ ทำงานนะครับรับใช้ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นนะครับนั่นหมายความว่าเราทุกคนนั้นต่างก็จะต้องมีหน้าที่นะครับมีบทบาทในการสนับสนุนในการช่วยเหลือนะครับกลุ่มบุคคลหรือองค์กรใดก็ตามนะครับที่กระทำหน้าที่ในการเรียกร้องเชิญชวนผู้คนนะครับสู่กิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและผมเองนะครับก็ขอเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ทำการเชิญชวนนะครับให้พี่น้องนั้นได้ร่วมกันช่วยเหลือได้ร่วมกันสนับสนุนวิทยุเสียงอิสลามนะครับพี่น้องสามารถติดต่อได้นะครับกับคณาจารย์นะครับที่ทำการบรรยายผ่านช่องทางดังกล่าวนะครับหรือทีมงานทุกท่านนะครับที่พี่น้องนั้นอาจจะรู้จักมักคุ้นนะครับ ก่อนอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องครับในเรื่องราวของเรานะครับนั่นก็คือเรื่องราวของหลักการความเชื่อนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ใครหลายๆคนมักจะไม่พูดถึงกันนะครับคือโดยปกติแล้วนะครับ ในสังคมของเรานะครับหากพูดถึงเรื่องราวของวันกิยามัตนะครับเต็มที่ก็อาจจะพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในวันกิยามัตนะครับหรืออย่างมากที่สุดนะครับก็จะพูดถึงเรื่องราวของสวรรค์นะครับ ส่วนเรื่องราวของนรกนะครับหลายๆคนนี่อาจจะเรียกได้ว่า ไม่ค่อยที่จะทำการลงรายละเอียดอย่างลึกเพราะอะไรครับ เพราะว่าสังคมของเรานะครับ เวลาพูดคุยเรื่องใดก็ตามนะครับที่เป็นเรื่องราวของนรกหรือเรื่องราวของชิริกเรื่องราวของบิดอะฮ์อุตริกรรมนะครับสังคมของเราเองนะครับมักจะมองสิ่งดังกล่าวนะครับมันคือความโหดร้ายมันคือความรุนแรงนะครับนำซ้ำนะครับอาจจะมีการตราหน้านะครับบุคคลที่ทำการพูดในเรื่องราวดังกล่าวนะครับว่า พวกเขาเหล่านั้นคือเจ้าของของนรกนั่นเอง พี่น้องครับ สิ่งดังกล่าวนี้นะครับ มันคือสิ่งนะครับที่เรานั้นจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะครับก็สอนเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นะครับคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้สอนให้เหล่าบรรดาซอฮาบะห์รู้จักสิ่งที่เป็นคุณงามความดีอย่างเดียวแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังสอนและทำการตักเตือนเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ให้ออกห่างจากสิ่งที่เป็นความผิด และสิ่งที่เป็นความชั่วด้วยนะครับ มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับในขณะที่ซอฮาบะห์ท่านอื่นนะครับมักจะถามถึงเรื่องราวของคุณงามความดีถามว่าทำอย่างไรถึงจะได้สวนสวรรค์ถามว่าสิ่งใดเป็นการงานที่ดีที่สุดนะครับแต่ซอฮาบะห์ท่านนี้นะครับมักที่จะทำการถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงสิ่งที่มันตรงกันข้ามนะครับถึงเรื่องราวของนรกถึงเรื่องราวของชิริกถึงเรื่องราวของอุตริกรรมถึงสิ่งที่เป็นความผิดบาป โดยที่ท่านนั้นให้เหตุผลว่าอะไรครับมาคอฟาตันอันอากอฟีเพราะฉันกลัวว่าตัวของฉันนั้นมันจะหลุดไปหรือตกอยู่ในภวังค์ของสิ่งดังกล่าวนั่นเองซอฮาบะห์ท่านนี้มีชื่อว่าท่านฮุไซฟะห์บินยามานนั่นเอง ดังนั้นครับพี่น้อง ตราบใดก็ตามนะครับที่การเรียนรู้ในเรื่องราวของสิ่งดีงามนะครับมันเป็นสิ่งที่อนุมัติ การเรียนรู้และทำการตักเตือนกันนะครับในเรื่องราวของความชั่วมันก็ถือเป็นสิ่งที่อนุมัติด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นครับพี่น้องอยากที่จะให้พี่น้องนั้นได้ติดตามนะครับกับรายการของเรานะครับ รายการที่เรานั้นจะทำการพูดคุยกันในเรื่องราวของหลักความเชื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับณตอนนี้เรานั้นได้อยู่ในส่วนของนรกนั่นเอง พี่น้องครับ มีรายงานหนึ่งนะครับจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นกล่าวว่า ฟันกรามนะครับหรือฟันเขี้ยว ของบรรดากาเฟรนะครับในวันกิยามัตนั้น จะใหญ่ประดุจดังกับภูเขาอูฮุดนะครับและความหนาของผิวหนังของพวกเขาเหล่านั้น จะหนาเท่ากับการเดินทางถึง3คืนด้วยกัน นั่นหมายความว่าลักษณะของชาวนรกนะครับจะเป็นลักษณะที่มีความใหญ่โต นะครับผมเป็น บุคคลที่มีรูปร่างสูงใหญ่นะครับขนาดฟันนี่เท่ากับภูเขาอูฮุดพี่น้อง หนังนี่เท่ากับการเดินทางระยะเวลาถึง3วันพี่น้องลองนึกดูนะครับว่าสภาพของพวกเขาเหล่านั้น จะใหญ่ขนาดไหนแต่ถึงกระนั้นก็ตามนะครับ สภาพของพวกเขานะครับที่ว่าใหญ่ที่ว่าแข็งแกร่งแล้วก็ไม่สามารถต้านทาน กับไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะครับ เช่นนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับว่าวัลลซีนะกะฟะรูบิอายาตินาและบรรดาผู้ที่ทำการปฏิเสธต่อบรรดาโองการต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซาฟะนุสลีฮิมนารอนะครับเรานั้นจะให้พวกเขานั้นได้เข้าได้ลิ้มรสนะครับในไฟนรก กุลลามานะดีญัตยุลูดูฮุม บัดดันนาฮุมยุลูดันกอยรอฮาลียซูกุนอาซาบในทุกครั้งทุกครานะครับที่ผิวหนังของเขานั้นไม่เกรียมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเปลี่ยนผิวหนังให้กับพวกเขาใหม่นะครับ และนักวิทยาศาสตร์เองนะครับพี่น้องก็วิจัยออกมาแล้วนะครับว่าการที่เรานั้นรับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดนะครับนั่นก็คือที่ผิวหนังของเรานะครับจะมีต่อมต่อมหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่รับรู้นะครับถึงการสัมผัสถึงความเจ็บปวดนั่นเองดังนั้นครับพี่น้อง อย่าคิดนะครับว่า ฉันนั้นไม่ได้สนใจอะไรเลยต่อเรื่องราวของศาสนาเพราะว่าการลงโทษในอาคิเราะห์ เป็นการลงโทษที่ถ้าหากฉันตายมันก็จบนะครับไม่ใช่นะพี่น้องนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้บรรดากาเฟรทั้งหลายบรรดาบุคคลผู้ที่ได้รับสัญญาไว้ว่าเป็นชาวนรกนะครับได้อยู่ในนรกด้วยกับสภาพร่างกายที่มีความใหญ่โตนะครับเมื่อใดก็ตามที่ผิวหนังของพวกเขาเหล่านั้นไม่นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะเปลี่ยนผิวหนังให้กับพวกเขาใหม่เพื่อที่จะให้พวกเขานั้น ได้ลิ้มรสกับการลงโทษอันเจ็บแสบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง หรืออีกหนึ่งหะดีษครับที่ เป็นหะดีษที่รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่าความกว้างระหว่างไหล่ของบรรดา กาเฟรทั้งหลายนะครับที่อยู่ในนรกจะเท่ากับการเดินทางด้วยการโดยสารพาหนะอย่างรวดเร็วนะครับเป็นระยะเวลาถึง3วันด้วยกันนะครับ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาเอาไว้นั่นเอง ดังนั้นครับพี่น้อง นะครับการที่ร่างกายของเราใหญ่โตนะ การที่ร่างกายของมนุษย์นะครับมีความใหญ่โตในวันกิยามะฮ์นะครับมันก็จะไม่มีผลอะไรเลยนะครับเพราะว่าการลงโทษในไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันเป็นการลงโทษที่เจ็บแสบเป็นอย่างยิ่งนะครับผม คราวนี้ครับพี่น้อง เราจะมาพูดถึงในเรื่องราวของความร้อนนะครับของไฟนรกว่าไฟนรกนี่ที่ว่าร้อนนี่มันร้อนขนาดไหนนะครับมันจะร้อนเท่ากับกองไฟที่มันปรากฏอยู่บนหน้าดุนยาได้หรือไม่นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับอยากที่จะนำเสนอกับพี่น้องนะครับในอายะหนึ่งนะครับที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้นะครับว่าวะมัยยะฮดิลลาฮุฟะฮุวัลมุฮตะดีและผู้ใดก็ตามนะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นำทางเขานั้นเขานั้นก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง วะมัยยุดลินฟะลันตะยิดะละฮุมเอาลียาอะมินดูนีและผู้ใดก็ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เขาหลงผิดดังนั้นนะครับก็จะไม่พบว่ามีผู้ใดนะครับที่จะให้การช่วยเหลือบุคคลเหล่านั้นได้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะนะชุรุฮุมเยามัลกิยามะติอะลาวูจูฮิฮิมอุมเยาวะบุกมะวะซุมยานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกนะครับว่าและเรานั้นจะให้พวกเขาเหล่านั้น ได้ ฟื้นนะครับขึ้นมาในวันกิยามะฮ์ในสภาพที่ถูกลากคว่ำหน้านะครับโดยมีสภาพนะครับประหนึ่งกับคนตาบอดคนเป็นใบ้และคนหูหนวกมะวาฮุมญะฮันนัมสถานที่พำนักของพวกเขาเหล่านั้นคือนรกญะฮันนัมกุลลามาคอบบัซซิดนาฮุมซะอีรอทุกครั้งที่ไฟมันจะมอดนะครับเรานั้นจะได้เพิ่มการลุกไหม้อันโชติช่วงให้กับเขาใหม่ นั่นหมายความว่าการลงโทษในนรกนะครับมีอยู่อย่างนิจนิรันดร์เลยนะครับ ไฟนะครับบนหน้าดุนยาอาจจะมีมอดมีดับนะครับผมมีลดความร้อนลงนะครับลดเปลวไฟลงนะครับแต่ไฟในวันกิยามะฮ์นั้นนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบัญชาใช้มาลาอิกะฮ์นะครับให้ทำการสุมไฟอยู่ตลอดเวลาให้ไฟมันลุกโชติช่วงนะครับเพื่อที่จะ ทำการลงโทษนะครับกับบรรดาบุคคลผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาเอาไว้ซึ่งการลงโทษในนรกนั่นเอง มีหะดีษอีกหนึ่งบทนะครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า ไฟที่มนุษย์จุดอยู่นะครับบนหน้าดุนยานี้นะครับเป็นเพียงส่วนหนึ่ง จาก70ส่วนของความร้อนจากไฟนรกเท่านั้น เพียงแค่ส่วนเดียวเองนะพี่น้องนะครับไฟที่ปรากฏอยู่บนหน้าดุนยามีความร้อนเพียงแค่ส่วนเดียวเองนะครับกับไฟที่ อยู่ในนรกยะฮันนัม เหล่าบรรดาซอฮาบะห์นะครับได้กล่าวว่าขอสาบานต่ออัลลอฮ์ เท่าที่เป็นอยู่นี้มันก็ถือว่าเพียงพอแล้วโอ้รอซูล นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับบอกว่าแท้จริงความร้อนของมันจะถูกเพิ่มทวีคูณขึ้นถึง69เท่าทุกเท่าของมันจะร้อนเหมือนกันหมด พี่น้องครับ หะดีษดังกล่าวนี้ นะครับแสดงให้เห็นถึงความร้อนระอุของไฟนรกนะครับ ประการแรกเลยนะครับไฟที่เราใช้อยู่บนหน้าดุนยาเป็นเพียง1เท่าจาก70เท่าของไฟนรกยะฮันนัมซอฮาบะห์นะครับจึงถามท่านนบีว่า โอ้รอซูลเอ๋ยเพียงแค่1เท่าเนี่ย มันก็รุนแรงแล้วนะ มันก็ยังไม่เป็นการเพียงพออีกกระนั้นหรือเพราะว่ามันถือเป็นการรุนแรงแล้วแค่เข้าใกล้นี่ยังเข้าใกล้แทบจะไม่ได้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันไม่พอหรอกนะครับ กับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาเอาไว้ และที่สำคัญเลยนะครับทุกเท่าในไฟนรกนะครับความร้อนของมันนั้นจะเท่ากันหมดซึ่งแตกต่างกับไฟของดุนยานะครับไฟของดุนยานะพี่น้องลองสังเกตดูนะครับ ในกองไฟมันจะมีเปลวไฟที่เป็นทั้งสีน้ำเงินเปลวไฟที่เป็นสีแดงสีส้มสีออกม่วงนะครับทั้งหมดนี้นะครับบรรดา นักวิทยาศาสตร์นะบรรดาผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านดังกล่าวนะบอกว่า ไฟแต่ละสีนะครับที่อยู่ในกองไฟนั้นมันจะมีความร้อนไม่เท่ากัน แต่พี่น้องครับ ไฟในวันกิยามะฮ์นะครับมันจะเท่ากันหมดเท่ากันทุกส่วนเท่ากันทุกเท่านะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเพิ่มขึ้นนะครับ มีหะดีษบทหนึ่งนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า ไฟนรกนะครับจะทำการร้องทุกข์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าโอ้พระเจ้าของฉัน นี่ขนาดไฟนรกนะพี่น้องยังรู้จักกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและไฟนรกเองก็ยืนยันถึงการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันกล่าวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอย่างไรนะครับมันกล่าวว่าโอ้อัลลอฮ์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของฉัน ส่วนหนึ่งของฉันนี่กำลังที่ทำการกินทำการมอดทำการเผาไหม้กับบางส่วนนะครับ โอ้อัลลอฮ์ดังนั้นขอพระองค์ได้โปรดอนุมัติให้นรก ให้พวกมันนั้นได้ผ่อนหายใจได้2ครั้งนะครับ ดังนั้นเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ตอบรับคำขอของไฟนรกนะครับโดยที่ให้ไฟนรกนะครับได้ เขาเรียกว่าผ่อนลมออกมาผ่อนลมร้อนออกมานะครับทั้งในฤดูหนาวและในฤดูร้อนนะครับเพราะเหตุนี้นะครับ จึงทำให้เกิดความร้อนระอุและความหนาวเหน็บนะครับบนหน้าดุนยานั่นเองพี่น้องอย่าคิดนะครับว่าการลงโทษในนรกนี่เป็นการลงโทษด้วยกับไฟที่มีความร้อนระอุเป็นอย่างเดียวนะครับไม่ใช่นะพี่น้องนะครับ การลงโทษด้วยกับความเย็นจัด นะครับก็ถือเป็นการลงโทษที่ปรากฏอยู่ในนรกด้วยนะครับ พี่น้องลองนึกดูง่ายๆนะครับว่าวันนี้เพียงแค่เอาน้ำเย็นนะครับหยดหนึ่งมาหยดลงหูนี่พี่น้องจะรู้สึกทรมานขนาดไหน แต่วันนั้นครับทั้งไฟนะครับที่มันร้อนระอุและมันเย็นจัดนี่มันจะสร้างความทรมานให้กับเรือนร่าง ของมนุษย์นี่อย่างมากมาย นะครับ ดังนั้นครับพี่น้อง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่างเน้นย้ำ นะครับว่าไฟในโลกดุนยาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เท่าเดียวเท่านั้นนะครับในโลกอาคิเราะห์มันคือของแท้มันคือของจริง70เท่า นะครับ แล้ววันนี้ครับเมื่อเราได้ฟังเรื่องราวสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ เรานั้นยังจะเพิกเฉยต่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันได้ลงอีกกระนั้นหรือ เรานั้นจะไม่ยอมเหน็ดเหนื่อยในการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกกระนั้นหรือ ครั้งหนึ่งครับพี่น้อง ท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับได้เคยถูกถามจากลูกศิษย์ของท่านนะครับว่าโอ้อิหม่ามอะห์มัดเอ๋ยเมื่อไหร่ที่พวกเรานั้นจะได้พักหมายถึงว่าไม่ต้องทำอะไรนะครับไม่ต้องคอยเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาไม่ต้องกระทำในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม ท่านอิหม่ามอะห์มัดตอบว่าไงครับ ท่านนั้นจะได้พักก็ต่อเมื่อเท้าข้างขวาของท่านนั้น ได้ก้าวเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะใครก็ตามนะครับที่ได้เข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับเขานั้นจะถูกพำนักนะครับอยู่ในนั้นตลอดกาล ดังนั้นครับวันนี้หากเราเองนะครับยังไม่ได้ก้าวเข้าสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากยังไม่มีวะฮีนะครับซึ่งแน่นอนมันไม่มีอยู่แล้วนะครับไม่มีวะฮีมารับรองเราว่าเรานั้นจะได้เป็นหนึ่งจากชาวสวรรค์แล้วแล้วก็พี่น้องทำไปเถอะครับในเรื่องของคุณงามความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ให้มันสูญสลายอย่างแน่นอนนะครับวะมัยยะมันมิสกอละซัรเราะตินคอยรอยยะรอและใครก็ตามนะครับที่ประกอบสิ่งที่เป็นคุณงามความดีแม้มันจะมีน้ำหนักเท่ากับผงธุลีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์นั้นจะทรงให้เขานั้นได้เห็นมันนี่คือความยุติธรรมของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำหรับการบรรยายในตอนนี้นะครับคงจะต้องกล่าวจากลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air